สวัสดีค่ะ วันนี้ EP ที่ 6 แล้ว เนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการได้ฝึกปฏิบัติ การได้รับความเมตตาจากบรรดาพระหลายๆรูปที่พ่อขาวนะคะได้ เรียนได้ศึกษาพระธรรมไปด้วยทำให้วันนี้พ่อขาวรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูก แล้วก็คิดกลับไปถึงว่าถ้าเกิดว่าเมียไม่ได้ทิ้งในวันนั้นพ่อขาวก็อาจจะไม่ได้มาฝึกไม่ได้มาหัดปฏิบัติเหมือนในวันนี้ และพ่อขาวก็ยังได้ข้อคิดสัจธรรมด้วยนะคะว่าชาติที่แล้วเนี่ยเขาคงเคยไปพรากคู่ของใครมา ชาตินี้จึงถูก พรากคู่ไป แต่ว่าตอนนี้พ่อขาวก็ไม่ได้โทษเมียที่ทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเขาก็อารมณ์ร้อนอยู่เหมือนกัน ทำให้เมียมัวหมอง เรามัวเมาเอาแต่กิน ก็คือมัวแต่กินเหล้าเสพสุขอยู่ไปนะคะ โดยที่ไม่ได้สนใจเมียเลยว่าเมียจะเป็นยังไง เมียจะมีความสุขหรือเปล่านะคะ สุดท้ายเป็นยังไง สุดท้ายเมียก็ทิ้งไปแบบไม่เหลือเยื่อใย แล้วเราก็ได้แต่ จมอยู่กับกองน้ำตา บางคนเราเสียเขาไปถึงรู้ค่า ไม่รักษาไม่ดูแลทำไฉน เสียของรักจึงรู้ค่ามาจากไกล ต้องทำใจเริ่มต้นใหม่ในทางดี พอคิดได้เข้าใจไม่คิดโกรธ คิดขอโทษและขอบคุณที่เมียหนี ถ้าไม่งั้นเราไม่รู้อะไรดี มีวันนี้เพราะเมียหนีขอขอบคุณ จากนั้นนะคะพ่อขาวก็เริ่มคิดได้แล้วก็ตั้งใจว่าจะฝึกจะปฏิบัติต่อไป จนถึงวันหนึ่งค่ะ วันที่ไปนอนป่าช้า นอนใกล้ผี ใน EP ที่ 7 ค่ะ